สวัสดีครับนะ วันนี้ก็จะมาตั้งทุ่นไม้ตายเบานะครับ ที่นาเขาขอมา อย่างแรกเลยครับ ขึ้นสายเรียบร้อย นี่ครับ ทุ่นใช้ตัวนี้นะครับ ทุ่นออกดูอวบๆช่วยมีแรงยกสูงๆหน่อยครับ นี่ครับ ใส่ทุ่นไป แล้วก็มี ตัว ลูกหมุนยาวนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บนะครับ ลูกหมุนยาวตัวเล็กนะครับ นี่ครับลูกหมุนตัวนี้นะครับ นี่ ลูกหมุนตัวนี้นะครับ มัดเข้าไป นี่เรียบร้อยก็โยนไปครับ โยนไป รอทุ่นมันเซตตัวนะครับ นี่มันน่าจะเบาไปมันเลยแบบไม่ค่อยเซต ตอนนี้ทุ่นมัน ตั้งอยู่ ปิ่มเลยนะครับ ปิ่มหัวทุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ตะกัวนะครับ มาเราตะกัวฟิวนะครับ ใครจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ พันเข้าไปครับ พันเข้าไป การตกไม้ตายนี่ ผมจะตกไม้ตายเบานะครับ พันเข้าไป แล้วก็ตัด ดูอาการทุ่นนะครับ เป็นยังไง อ๋อ นี่มันหน้าน้ำมันจะลื่นครับ ลงมาเลย นี่ครับ เช็คสาย จมเลยนะครับ เห็นไหมครับ โยนไปแล้วนะครับ ทุ่น จมนะครับ เราตัดตะกั่วออกนะครับ ค่อยๆตัดนะครับสำหรับมือใหม่ ยังจมอยู่ครับ ดึงออกมา ตัด โยนไป ก็ยังจมอยู่นะครับ นี่ครับจมอยู่ ครับโยนไปดูครับ นี่นะครับ จะปิ่มๆอย่างนี้นะครับ ยังเห็นหัวมันอยู่นะครับ เล็กๆหัวมันจะปิ่มน้ำพอดีครับ เดี๋ยวดูใหม่ครับ มันจะค่อยๆลงนะครับ นี่ครับ มันจะปิ่มๆน้ำอยู่นะครับหัวมันจะปิ่มๆน้ำอยู่ แค่นี้ก็คือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็ ใส่ตะขอเบ็ดเข้าไป จกไม้ตายนี่ต้อง ขอสั้นๆหน่อยนะครับ แบบนะครับ ไม้ตายนี่ขอสั้นๆหน่อยสัก วันนี้ผม ตกไม้ตายใช้ขอสั้นๆหน่อยนะครับนี่ผมใช้15นะครับ15ต่อไปก็ใส่ไปใส่มาก็เหลือที่ผมใช้ประมาณ10 เซนนะครับ ตกไม้ตายเบา10 เซน นี่ครับประมาณนี้10 เซน จะตัดให้เรียบร้อยครับ10 เซนนะครับ ตะกั่วตั้งเหมือนเดิมครับ ใครมียางลบก็ใช้ยางลบนะครับ ใช้เหยื่อได้ครับถ้าบอกเขาไม่ว่า โยนไปเลยครับ อันนี้จมนะครับ จม แล้วก็ลูดขึ้นไป จะตกสัก3 ข้อนะครับ หรือ2 ข้อก็ได้แล้วแต่ครับถนัด2 ข้อ 3 ข้อก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดนะครับ โยนไป ไม่ได้โยนสุดสายนะครับถ้าสุดสายจะเป็นลังนะครับ โยนประมาณ 70% ครับ อันนี้คือขึ้นสูงไปครับ นี่ประมาณนี้ก็ได้ นี่ครับให้ตั้งประมาณนี้ก็ได้ครับ2 ข้อ 2 ข้อนิดๆนะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ ขยับขยับคันดู อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ2 ข้อนิดๆ2 ข้อเกือบ3เลื่อนไปอย่าให้ นะครับโยนไปนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ลงอีกนิด นี่นะครับ สองข้อพอดีครับ นี่นะครับ ไม้ตายเบา ตอกถอนตัวนี้ตอกถอนวัดได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาครับนี่เลื่อนคันดูครับไม่ให้มันกระดิกนะครับคือนี่90องศาตั้งตรงเลยครับ เลื่อนคันดูครับไม่ให้ทุ่นมันกระดิกนะครับ ตั้ง90องศาพอดีนะครับ ตอกหรือถอนตัวนี้สับได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการตั้งไม้ตายเบานะครับที่นานาเขาขอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ว่าเป็นการตั้งอะไรเดี๋ยวติดตามดูอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ